สวัสดีค่ะ โอเค จากที่หายไปเมื่อวันก่อนนะคะ เราก็จะมาขึ้นบทที่ 4 นะคะ บทที่ 4 ที่อาจารย์สอนนะคะ ก็จะรวมไปถึงเรื่องของ if นะคะ else if else แล้วก็ switch case นะคะ ในบทที่ 4 เนี่ยจะมีชื่อเรื่องว่าคำสั่งตัดสินใจเบื้องต้นนะคะ ซึ่งมันก็คือเรื่อง if else if แล้วก็ switch case นั่นเองนะคะ อาจารย์เข้าใจว่าสมัยที่เราเรียน Python นะคะ น่าจะมีมาอยู่บ้างนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคำสั่งตัดสินใจเบื้องต้นคืออะไรนะคะคำสั่งตัดสินใจเบื้องต้นก็คือนะคะ การคำสั่งตัดสินใจเบื้องต้นก็คือคำสั่งที่ใช้สำหรับเลือกงานหรือนะคะตัดสินใจทำงานตามเงื่อนไขนะคะ ก็จะเห็นว่ามันจะมี condition นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ทีนี้เมื่องานใดเป็นไปตามเงื่อนไข มันก็จะทำงาน แต่ถ้าเมื่องานใดไม่เป็นไปตามเงื่อนไข มันก็จะไม่ทำงานนะคะคำสั่งตัดสินใจในภาษา Java นะคะ ก็ประกอบไปด้วย 2 ชุดคำสั่งนะคะ ก็คือ if else นะคะ แล้วก็ switch case ซึ่งเราจะเรียนทั้ง 2 ตัวนะคะในที่บอกไปนะคะในห้องว่า if else เนี่ยสามารถใช้แทน switch case ได้ทุกกรณีนะคะ แต่ว่าตัว switch case เองเนี่ยไม่สามารถใช้แทน if else นะคะได้ทุกกรณี เดี๋ยวเราจะมาดูว่าทำไมนะคะ ตอนนี้เราก็จะดูที่ if else if else ก่อนนะคะ ทีนี้ใน if else เนี่ยสามารถแบ่งนะคะคำสั่งตัดสินใจออกเป็น 3 แบบด้วยกันนะคะ แบบที่ 1 ก็คือคำสั่งตัดสินใจแบบ 1 เงื่อนไขนะคะ แบบ 1 เงื่อนไข ทีนี้เรามาดู flowchart นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบโค้ดนะคะ แล้วข้างล่างก็จะเป็น flowchart นะคะ จะเห็นว่ามี condition เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ก็คือ if นะคะ if ดูที่ flowchart ดีกว่านะคะ หมายถึงว่ามี input เข้ามานะคะเช็ค condition ว่ามันตรงหรือเปล่า ว่ามันจริงหรือเปล่า ถ้าจริงจะไปทำ statement นะคะ ถ้าไม่จริงจะข้ามไปทำงานถัดไปนะคะ ถ้าจริงจะทำใน statement จะมีกี่ statement ก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าไม่จริง ถ้าทำ statement นั้นเสร็จแล้วก็จะข้ามไปทำงานถัดไปนะคะ ก็จะไหลไปทำงานถัดไปเหมือนกัน ทีนี้นะคะ สิ่งที่นิสิตต้องสนใจก็คือว่าใน Java เนี่ยคำสั่ง if ปกติเนี่ย ถ้ามีหลาย statement เขาจะมีปีกาให้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเขาบอกมาว่าถ้ามีเพียงหนึ่งคำสั่ง ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมายปีกาเปิดปิดก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาไล่นะคะ ก่อนที่จะพาไปทำโค้ดนะคะ อาจารย์ก็จะให้เราดูนะคะ ความแตกต่างระหว่าง Java และ Python นะคะ จะเห็นว่ามันมีความแตกต่างกันไม่มากนะคะ คือตัว Python เนี่ยที่นิสิตเคยเรียนไปนะคะ ก็จะเห็นว่า มันเป็นภาษาที่เร็วนะคะไม่ต้องแทบไม่ต้องประกาศตัวแปรแบบว่ามีเรื่องราวอะไรมากมาย เสร็จแล้วเขียนแล้วก็เน้นความรวดเร็วนะคะ เขียนแล้วก็ประมวลผลได้เลยนะคะ แต่ปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยค่ะ รูปแบบเขาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาที่เราต้องการที่จะ reuse code นะคะ หรือว่าเวลาที่เราต้องการจะแบ่งงานให้คนอื่นเขียนบ้างนะคะ มันกฎเกณฑ์ในการทำงานของมันเนี่ย มันก็จะน้อยใช่ไหมคะ กฎเกณฑ์น้อย มันก็มีข้อเสียก็คือว่าทำให้คนอื่นเนี่ย ที่จะทำงานด้วยกันกับเราแบบ distributed คือแบ่งกระจายงานกันไปทำเนี่ย ก็จะลำบากนะคะ ในขณะที่ของ Java นะคะ ก็จะเน้นกฎเกณฑ์นะคะ เน้นการกระจายการทำงานนะคะ มันก็มีข้อดีข้อเสียกันคนละอย่างนะคะ จริงๆ บางงานที่เป็นงานชิ้นเล็กๆนะคะ ก็เหมาะกับ Python แต่ทีนี้ถ้าเป็นงานที่ต้องการการเชื่อมต่อกับส่วนอื่น หรือต้องการการทำงานแบบแบ่งงานกันทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Java ที่เหมาะมากกว่า ดังนั้นเนี่ยเราจำเป็นต้องรู้ทั้งสองภาษานะคะ โอเคค่ะ จะเห็นว่าการเขียน if นะคะ ก็แทบไม่ต่างกันนะคะ แทบไม่ต่างกันนะคะ การเขียน if else รูปแบบอัลกอริทึมไม่ต่างกัน เพียงแต่ว่าของ Java เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีการตั้งชื่อใช่ไหมคะ มีการตั้งชื่อ แล้วก็มีการกำหนดค่าเริ่มต้นใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาวุ่นวายกับการบอกอาณาเขตนะคะ บอกอาณาเขตต่างๆ นานา นี่คือของ Java นะคะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราอาจารย์จะไปขึ้นที่โค้ดนะคะ จะไปขึ้นที่โค้ดเลยมาต่อที่ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเริ่มโค้ดนะคะ คือตอนแรกนะคะ เราก็กำหนดนะคะ int score ใช่ไหมคะ เท่ากับ 56 นะ แล้วก็ต่อไปเป็นอาจารย์คอมเมนต์ไว้ตรงนี้นะคะ การตรวจสอบเงื่อนไขเดียวนะคะ การตรวจสอบเงื่อนไขเดียวนะคะ โอเค เราก็ if นะคะเขียนตั้ง if ไว้นะคะ if score มากกว่าเท่ากับมากกว่าเท่ากับ 100 ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีงาน งานเขาก็คือ system จุด out จุด print ln ใช่ไหมคะ งานในช่องนี้ก็คือ a นะคะ แล้วก็ 2 บรรทัด นี่คือตัวอย่างนะคะ อาจารย์ก็ขี้เกียจก็ copy มา โอเค นะคะ นี่ก็จะเป็น B กับ C โอเคนะคะ เสร็จแล้วนะคะ อาจารย์ขออธิบายก่อนเดี๋ยวเซฟก่อน ถ้าเห็นจุดอย่างเงี้ยคือยังไม่เซฟนะคะ อาจารย์เซฟก่อน ไฟล์นี้มีชื่อว่า cs04 นะคะ cs404 นะคะ แล้วก็ string นะคะ string array หมายถึงว่าโค้ดตั้งแต่บรรทัดเนี้ยนะคะ ตั้งแต่บรรทัดที่ 3 ถึงบรรทัดที่ 11 เนี่ย ถูกเก็บใน string array A ซึ่งมีความยาวไม่จำกัดนะคะ ตอนแรกบรรทัดที่ 3 เราก็ ทำไมคะกำหนดค่าสกอร์ให้มีค่าเท่ากับ 56 ใช่ไหมคะ พอมาบรรทัดที่ 5 นะคะ พอมาบรรทัดที่ 5 เราก็มีการตรวจสอบว่านะคะสกอร์ก็คือ 56 เนี้ยมากกว่าเท่ากับ 100 จริงไหมนะคะ ปรากฏว่าสกอร์มากกว่าเท่ากับ 100 ก็คือเป็นเท็จนะคะ ทีนี้พอเป็นเท็จปุ๊บ ในอาณาเขต if ตรงนี้นะคะสกอร์โค้ดจะไม่เข้าไปทำเพราะว่ามันมีค่าเป็นเท็จ ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้โค้ดก็จะมาทำ8กับ 9 นะคะ ก็คือทำในลำดับงานถัดไป ใช่ไหมคะทำในลำดับงานถัดไป ไม่ได้หลุดออกจาก นะคะโปรแกรมนะคะ ก็นิสิตดูจากตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ condition ถ้าจริงนะคะ ถ้าจริงก็ทำ ถ้าไม่จริงก็ไปทำลำดับงานถัดไปนะคะ อันนี้ไม่ใช่สัญลักษณ์ที่จบโปรแกรมนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ที่ ไปทำงานในลำดับถัดไป ซึ่งในภาษา Java เนี่ยจะมีการทำงานจาก บนลงล่างซ้ายไปขวานะคะ หมายถึงว่าเขาก็จะมีการทำงานจากนะคะบรรทัดที่ 1 2 3 ถึง 11 นะคะ แล้วในแต่ละบรรทัดเนี่ยก็จะมีการอ่านค่าโค้ดนะคะ จากซ้ายไปขวาเสมอนะคะ ทีนี้ถ้าลอง compile แล้วก็รันดูนะคะ ก็จะเห็นว่าสิ่งที่จะพิมพ์ออกมานะคะ อันนี้มันไม่เข้าเงื่อนไขเขาเป็น f ใช่ไหมคะ อันมันไม่เข้าเงื่อนไขเขาก็จะไม่ print a หลุดจาก if ตัวนี้แต่เขาจะ print b กับ c นะคะ โอเค อาจารย์ก็ compile นะคะ java c cs 404 java แล้วก็ java ch 404 นะคะ ออกมาก็จะเห็นว่ามันออกมาแค่ b กับ c ตามที่อาจารย์บอกไปนะคะ ทีนี้ สิ่งที่เราควรจะต้องรู้ก็คือว่า นะคะ ใน นะคะ ในปีกกาของภาษา Java ก็จะมีอันนี้เขาเรียกว่า statement ใช่ไหมคะ ในปีกกาของ if เนี่ย เราจะมีกี่ statement ก็ได้ เราจะมีกี่ statement ก็ได้นะคะ ยกตัวอย่างอาจารย์เอา copy b นะคะ copy ตัวนี้ เข้าไปวางในนี้นะคะ ใน statement ของ if นะคะตัวนี้จากที่เคยเป็น do มันก็จะไม่ do นะคะ มันก็จะไม่ทำแล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เช็คว่าสกอร์เท่ากับ 56 นะคะ มาเช็คอีกสกอร์มากกว่าเท่ากับ 100 จริงไหม ยังเป็นเท็จนะคะ พอเป็นเท็จปุ๊บบรรทัดที่ 6 กับ 7 ก็จะไม่ทำ แต่จะมาทำบรรทัดที่ 10 นะคะ ก็คือจะพิมพ์แค่ C ตัวเดียวออกมานะคะ เราก็ทำการเซฟนะคะ เซฟนะคะ แล้วก็ทำการ compile ทุกครั้งที่มีการปรับแก้โปรแกรมนะคะ เราต้องมีการเซฟแล้วก็ compile ใหม่ แล้วก็รันใหม่ด้วยนะคะก็จะเห็นว่าเขาพิมพ์แค่ C ตัวเดียวออกมานะคะ อาการมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค ในอีกทำนองเดียวกัน อันนี้อาจารย์จะจบคลิปนี้ไว้ที่ตัวแปร 1 เงื่อนไขนะคะในทำนองเดียวกันนะ ในทำนองเดียวกัน ถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่ปีกานะคะ เพราะ Java เขาบอกว่าอย่างนี้นะคะ นี่มันมีตรงหนึ่งที่เขาบอกว่า ถ้ามีเพียงหนึ่งคำสั่ง ไม่จำเป็นต้องมีเครื่องหมายปีกาเปิดปิดก็ได้นะคะ เดิมมันถ้ามีเพียงหนึ่งคำสั่งอย่างเช่นถ้าเราดูในตัวอย่างนะคะ ถ้าเรามีเพียงหนึ่งคำสั่งตรงนี้ เห็นนะคะ เนี่ย system.out.print a มีปีกาเปิดปิด ค่ะ เนี่ยจากตัวอย่างนะ ก็จะเห็นว่าเขามีแค่คำสั่งเดียวนะคะ ทีนี้อาจารย์ก็จะลองนะคะ ลองเอานะคะ จริงๆ เมื่อกี้เราทำไปแล้วใช่ไหมคะ ว่ามันจะต้องพิมพ์ b กับ c ออกมาใช่ไหมคะ อาจารย์ก็ลองจัดที่จัดทางเขากลับไปนะคะ เขากลับมาไว้ที่เดิม แล้วก็นี่ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วเราย้อนกลับไปนะคะ โอเค มันก็จะพิมพ์ B กับ C ออกมาเหมือนเดิม คราวนี้ถ้าเราเอาปีกาออกนะคะ เอาปีกาออกเอาปีกาออกนะคะ เอาปีกาออก โอเค เราก็ดูซิว่าถ้ามันมีเพียงแค่หนึ่งคำสั่งเดียวนะคะ มันยังจะทำงานเหมือนเดิมไหม โดยที่เราไม่ต้องใส่ปีกานะคะแล้วก็ compile แล้วอาจารย์ก็รันนะคะ ปรากฏว่าก็ยังทำงานเหมือนเดิม ประเด็นอยู่ตรงนี้ค่ะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ โอเค อาจารย์อยากจะใส่ปีกาเข้าไป แล้วอาจารย์อยากจะปริ้นอะไรตัวหนึ่งขึ้นมานะคะอาจารย์ปริ้นคำว่า test แล้วอาจารย์ก็เปลี่ยนจากสกอร์56 เป็น 500 นะคะ เปลี่ยนจากสกอร์56 เป็น 500 นะคะ ไล่โค้ดกันก่อนนะคะ สกอร์56สกอร์500 ใช่ไหมคะ พอเรามาเช็คเงื่อนไข if 500 มากกว่าเท่ากับ 100 จริงไหม ถ้าจริงนะคะ ถ้าจริงปุ๊บ ก็จะเข้ามาทำใน if ใช่ไหมคะ ก็จะเข้ามาทำใน statement ที่เราไฮไลท์ไว้นะคะ เสร็จแล้วยังไงต่อ ถ้าจริงก็คือทำนะคะทำสิ เสร็จแล้วยังไงต่อไปดู flow chart นะคะ เนี่ย ถ้าจริงก็เข้ามาทำ statement จะมีกี่ statement ก็ช่างก็จะทำ เสร็จแล้วไปไหนคะ เลี้ยวกลับมาทำบรรทัดถัดไป เห็นไหมคะ เขาก็จะเลี้ยวกลับมาทำบรรทัดที่ 9 กับ 10 นะคะ ดังนั้นผลของการรันโค้ดตัวนี้นะคะ มันจะต้องขึ้น A test B แล้วก็ C นะคะเรามาลองมาดูกัน compile นะคะ แล้วก็ run ขึ้นนะคะ A test B แล้วก็ C นะคะอันนี้เข้าใจนะคะนิสิตลองฟังหลาย ๆ รอบนะในทำนองเดียวกันถ้าเราเอาปีกกาออกถ้าเราเอาปีกกาออกนะคะ ถ้าเราเอาปีกกาออก ถ้าเราเอาปีกกาออกนะคะ ตามที่เขาบอกนะคะ ตามที่เขาบอกก็คือเขาจะทำงานเพียงแค่1คำสั่งเท่านั้นนะคะ เพียงแค่1คำสั่งเท่านั้นจะทำงานเพียงแค่1คำสั่งเท่านั้น หมายถึงว่าถ้าเราเอาปีกกาออกปุ๊บ มันจะทำงานแค่บรรทัดนี้ ส่วนบรรทัดนี้ถือว่าอยู่นอก if ถึงแม้มันจะเยื้องให้มันตรงกันก็ช่างนะคะ บรรทัดนี้จะไม่ทำเดี๋ยวนะ อาจารย์ขอ เดี๋ยวนะคะโอเคอาจารย์ต้องแก้เลขด้วยนะคะ แก้เลขด้วย โอเค แก้เลขเป็น 56 นะคะ โอเค if score เท่ากับ 56 ใช่ไหมคะ score มากกว่าเท่ากับ 100 นะคะ มากกว่าเท่ากับ 100 จริงไหม คำตอบก็คือ 56 ไม่มากกว่าเท่ากับ 100 นะคะก็คือเป็นเท็จใช่ไหมคะไม่จริง 56 มากกว่าเท่ากับ 100 ก็คือไม่จริง ทีนี้ system จุด out จุด print a ตัวที่ติดกันจะไม่ทำนะคะ บรรทัดนี้ไม่ทำไม่ทำ แต่บรรทัดนี้นะคะ มันถือว่า เกิน 1 ละ มันถือว่าเป็นบรรทัดที่อยู่ข้างนอก if นะคะทำแล้วก็ทำบรรทัดนี้ด้วยนะคะ บรรทัดนี้ด้วย ถึงแม้ว่าบรรทัดที่ 7 จะเยื้องก็ช่างนะคะ แต่เขาบอกว่า if ถ้าไม่ใส่ปีกานั้นจะทำเพียงแค่หนึ่งคำสั่งถัดจากคำสั่ง if เท่านั้นนะคะ เราก็ไป compile ดูซิว่าสิ่งที่จะออกก็คือ test bc อันนี้คือสิ่งที่เขาจะต้องออกมานะ เห็นไหมคะ ก็จะออก test bc ในทำนองเดียวกันถ้าเราใส่ปีกาเข้าไป นี่เป็นใส่ปีกาแล้วนะ ใส่ปีกาเข้าไปนะคะ จะเห็นว่าพอใส่ปีกาปุ๊บสองคำสั่งนี้นะคะสองคำสั่งนี้ ถือว่าเนี่ยใส่ปีกา ถือว่าอยู่ในอาณาเขตเดียวกัน ดังนั้น test ใน state ในบรรทัดที่ 7 ก็จะ do not ด้วยนะคะ ไม่ทำนี่คือความแตกต่างกับใส่ปีกาและก็ไม่ใส่ปีกานะคะ มันก็จะปริ้นแค่ B กับ C ค่ะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ if เงื่อนไขเดียวนะคะ